อยส ถิ่นศึกษาและงามเด่น เคยได้เรียนพร้อมเพื่อนเล่นเช้าเย็น กลับต้องจากกันไป อยส ที่เรารักดังดวงใจ
รวมแล้วขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงด้วย
เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินมากๆหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้แย่แล้วแย่แล้วตอนนี้สถานการณ์กำลังย่ำแย่มากจะทำยังไงดีเราต้องไปเกาะติดสถานการณ์แล้วไปเร็ว
เฮ้ยเอาแซงเลย แหมช้า
โอ๊ยขับรถภาษาอะไรเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเหรอ
อ้าวป้าพูดงี้ได้ไงป้านั่นแหละขับรถยังไงไม่ดูตามมาตาเรือเลย
อีเด็กบ้าว่าใครบ้ายะ เรียกป้าแล้วแหละคนอะไรแก่แล้วยังเข้าใจยากอีก ไอเด็กบ้าไอพารามิเซียมไอแบคทีเรียไม่เจริญเติบโตไอปรสิตไอ
ฉันพูดเอง นี่น้อง ถ้าน้องไม่อยากมีเรื่องน้องรีบไปซะเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน
กลัวจังเลยอ่ะโตสั่นเลยอ่ะนี่คุณดับเบิลป้าครับ
เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวคุณป้า
โหไอ้โง่ ดับเบิลป้าคือพวกป้าป้านี่ไง
อ๋อ
<laughs> นี่คุณดับเบิลป้าครับเห็นผมอย่างเงี้ยรถผมอ่ะมันมีประกันนะครับ
แล้วยังไงคิดว่าฉันจะกลัวเหรอ
อ้าวพูดเงี้ยผมฟ้องได้นะ
ใช่ เหตุการณ์กำลังย่ำแย่มากเลยไม่มีใครยอมฟังใครเลยอ๋อจะทำยังไงดีเนี่ยจะทำยังไงอ๋อ ตามหลักสำรองจ่ายในกรณีที่รถมีประกันตั้งแต่2คันชนกันและไม่ทราบว่าใครเป็นคนผิดสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลค่าทดแทนหรือค่าปลงศพได้ตามจำนวนความคุ้มครองโดยที่ไม่ต้องรอผลคดีใช่แล้วใช่แล้วในกรณีค่ารักษาพยาบา บาท เราจะมีค่าชดเชยให้สูงสุด 15,000 บาท แต่ถ้าหากกรณีทุพพลภาพ เราจะมีค่าชดเชยให้สูงสุด 35,000 บาท แต่หากเสียชีวิต เราจะมีค่าปลงศพให้สูงสุด 35,000 บาท เหตุการณ์จะเป็นยังไง ไปดูกันต่อเลย
อายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอายก็เพิ่นเอิ้นถาม พอไปถึงอายก็เพิ่นเอิ้นถามอีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกา
แล้วจ้า
เฮ้ย
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณตำรวจครับคือ คุณป้า สองคนเนี้ยเขาขับรถมาชนรถผมแล้วเขาจะไม่ยอมจ่ายค่าเสียหาย
ไม่จริงค่ะคุณตำรวจ ก็ไอ้เด็กสองคนเนี้ยมันขับรถมาชนฉันก่อนต่างหากค่ะ
ไม่จริงหรอกป้า
ไม่จริงพวกเธอขับรถมาชนฉันก่อนไม่จริงไม่จริงไม่จริงนะ
ใจเย็นก่อนครับ
ใจเย็นๆนะครับคนกันเองทั้งนั้นหากว่าเธอจะคิดไปจากฉันช่วยคิดดูอีกทีก่อนได้ไหม เกิดอุบัติเหตุร้างยังไม่คาดฝันเธอจะรู้ไหมว่าฉันปวดร้าวสักเท่าไร ชีวิตฉันก็แค่รถประกันชั้นสามวันนี้เธอทิ้งกันไปทุกอย่างคงพังคงซ่อมเองไม่ไหว ใจเย็นๆนะครับคุยกันดูอีกครั้งหากวันไหนวันนี้ฉันผิดหวังไม่ใครรับผิดชอบค่าเสียหาย คนเคยมีความรักเคยมีความหลังอยากจะขอเธอสักครั้งอย่าทิ้งฉันให้ตายชีวิตฉันก็แค่รถประกันชั้นสามวันนี้เธอทิ้งกันไปทุกอย่างคงพังคงซ่อมเองไม่ไหว ก็ขอให้รักกันดูอีกครั้งรักกันดูอีกที ในวันนี้ขอให้เรามาเริ่มกันใหม่เธอเท่านั้นแค่คนเดียวที่ใจฉันมีจากวันนี้ถึงจะดีจะร้ายเท่าไรยังให้ใจ ถ้ายังมีเธอ ใจเย็นๆนะครับลองกันดูอีกทีหากเธออยู่กับฉันในวันนี้ผิดพลั้งก็ยังมีคนเข้าใจ ไม่ประมาทกับความรักจะเป็นคนดีและ จะรักเธอคนนี้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ชีวิตฉันก็แค่รถประกันชั้นสามวันนี้เธอทิ้งกันไปทุกอย่างคงพังคงซ่อมเองไม่ไหว ก็คอยรักกันดูอีกครั้งรักกันดูอีกที ในวันนี้ขอให้เรามาเริ่มกันใหม่เธอเท่านั้นแค่คนเดียวที่ใจฉันมีจากวันนี้ถึงจะดีจะร้ายเท่าไรยังให้ใจ แค่ฉันยังมีเธอ ทุกสิ่ง คงงดงามทุกอย่างคงดูสดใส ก็คอยรักกันดูอีกครั้งรักกันดูอีกที ในวันนี้ฉันคอยเรามาเริ่มกันใหม่เธอเท่านั้นแค่คนเดียวที่ใจฉันมีจากวันนี้ถึงแม้จะดีจะร้ายเท่าไรยังให้ใจ ถ้ายังมีเธอ แค่ฉันยังมีเธอ
จ่ายก็จ่ายเท่าไหร่เองเชียว
สถานการณ์ตอนนี้กำลังคลี่คลายลงแล้ว ถ้ามีฝ่ายหนึ่งได้รับบาดเจ็บค่ะ รักษาพยาบาลต้องเยอะแน่ๆเลยวงเงินความคุ้มครองในกรณีที่ผู้ประสบภัยเสียชีวิตหรือเสียอวัยวะ จะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด 200,000 บาท ค่ารักษาพยาบาลเราจะมีค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 50,000 บาท ในกรณีที่ผู้ประสบภัยต้องพักรักษาตัวในสถานพยาบาล จะได้รับค่าชดเชยรายวันวันละ 200 บาท เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปไปตามกันเลย
จะจ่ายดีๆหรือจะเรียกประกัน
โอ๊ยจ่ายก็จ่ายถือซะว่าเป็นค่าล้างซวยละกันกลับ
เฮ้ยไปเว้ยกำคิดดูก่อนมันตนเว้ยไป
โถไม่ถูกอ่ะพี่อย่าเพิ่งไปกลับมาก่ น
พี่หมวด
ปิดรถกลับมาก่อน
พี่หมวด โอ้พี่หมวดเรากลับสอนอเถอะพี่หมวด
กลับมาก่อน
เขากลับไปแล้ว โอ้ยเรากลับเถอะ
กลับมาก่อน
เขาเคลียร์กันเสร็จแล้วเรากลับดีกว่า
หนาวใจ จะขาดลงแค่เธอ คนเดียว
ชีวิตคนเราไม่แน่นอน
ความเดือดร้อนเกิดขึ้นได้ทุกนาที
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่
เราควรมีสิ่งดีคุ้มครองตัวเรา
ประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัย
ช่วยให้คุณมั่นใจเมื่อเกิดเหตุ
ไม่แบ่งเพศคุ้มครองได้ทุกคน
ด้วยความปรารถนาดีจากคปภ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอให้รักกันดูอีกครั้งรักกันดูอีกที ในวันนี้ขอให้เรามาเริ่มกันใหม่เธอเท่านั้นแค่คนเดียวที่ใจฉันมีจากวันนี้ถึงจะดีจะร้ายเท่าไรยังให้ใจ ถ้ายังมีเธอ ใจเย็นๆนะครับลองกันดูอีกทีหากเธออยู่กับฉันในวันนี้กี่พลั้งก็ยังมีคนเข้าใจ ไม่ประมาทกับความรักจะเป็นคนดีและจะรักเธอคนนี้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ชีวิตฉันก็แค่รถประกันชั้นสามวันนี้เธอทิ้งกันไป